อะไรครับอ๋อผมก็จะมาตอนปอะไรครับตอนเลมอนทีครับ เลิกการเรก็คือพอดีผิดพาดนิดหน่อย

มันจะได้ลูกออกมาจจเป็นลูกอะไรคนะอาจจะเป็นลูกสับปะรดก็ได้นะครับอาจจะเป็นลูกแมวอะได้ครับผมลูกมะม่วงหรือไม่ก็ลูกลกระตุ้ Salamu <coughs> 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 Lemon Tea by Fufu